เลยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องขันติอยากให้ติกินคลิปอะไรอีกคอมเมนต์กันมาได้เลยทุกคน เดี๋ยวลองกัดตรงนี้ก่อนเลยนะ โอ้ย ทุกคนดูดิลาดเยิ้มๆคือ มันปูครับ มันปูครับผม มันแบบมัน มีความแบบ หวานนิดๆ โอ้
อ่าอย่าลืมติดตามช่องขันติ V9 นะครับ ช่องนี้จะลงอาทิตย์ละคลิปครับ
ครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามติไว้จะได้ไม่พลาดกินกันยั่วๆเตรียมอาหารมาดูติดด้วยนะขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามเยอะๆนะครับ อืมน่ากินสุดๆ โอ้ โคชูจัง มายองเนส ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร ย่อ อ่ะเย้ร้อน ว้าย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ คลิปนี้เป็นแบบ ASMR นะทุกคน โอ้ ซาซาเย็นเย็น ทุกคนจ๋านี่ครับ ปูหิมะ อันนี้ซอสที่เราทำกันไว้ต้นคลิป <coughs> ใครชอบกินปูกดไลค์คลิปนี้เลย อืม ตัด อืม อืม ไม่ออก อืมอร่อย มีความแบบว่าเป็นแบบเนื้อปูแน่นๆทุกคน เนื้อปูแน่นๆแล้วก็แบบเนี่ยเหมือนปูอัดเลยอะ แต่ว่าเนื้อมันแน่น มีความหวานๆเค็มๆอยู่ในเนื้อด้วย นี่ กินกับ อร่อยมาก เผ็ดหวานหอม เนื้อปู เก้าร้อยทุกคน เนื้อมันแบบเหมือนเส้นอะไรสักอย่างอ่ะ อ่า นี่ อืม อืม เปลือกมาเลยทุกคนดูดิ เนี่ยจุ่มกับซอสเผ็ด อืม เนื้อทุกคนมาแกะเนื้อใส่กัน โอ้โหตัวนี้ นี่ ทุกคนเนื้อแบบว่าเยอะมากตัวนี้กับชีสของเราเนี่ย อืม อืม หวานหวานเค็มๆทุกคน อืม อุยตายเนื้อเยอะมาก อืม พอติดใช้เขาไม่ได้ใส่ <laughs> เล็กๆพวกนั้นก็มีนะ <coughs> มีเนื้ออยู่นะ อืม อืม โอ้ย อืม อืม ทุกคนดูดิ อืม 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 โคตรน่ากินอ่ะ ดูดิ อืม ตัก โปะ โปะ ห่อ ตักนะเยิ้มๆ เข้ามาก คนนี้คือ มันปูครับ มันปูครับผม มันแบบมัน มีความแบบ หวานนิดๆโอ้แต่มันมากเลยอ่ะเนี่ย อันนี้มันปูอืม ชิ้นนี้ประมาณร้อยหนึ่งกินกับข้าวสวย ร้อนๆแบบนี้ อืม อืม โอ้โห ปูนะครับกับ มาม่าเผ็ดเกาหลี อืม อืม เข้ากันมาก อืม แล้วแบบ แก อืม เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับการกินขาปูหิมะทุกคนครั้งแรกในชีวิตของตีเลยนะครับเอาตรงๆเลยนะทุกคนเนื้อเนี่ยเขาค่อนข้างแกะยากแต่ว่าเนื้อด้านในจะมีความแบบเค็มนิดๆแล้วก็หวานแบบธรรมชาตินิดๆนะครับมีความแบบเค็มนิดๆด้วยนะแล้วก็ กลิ่นนะครับโอเคเลยไม่มีกลิ่นเหม็นใดๆนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนชอบตรงที่ว่าเนื้อเขาเนี่ยแน่นทุกอันเลยนะไม่มีกลวงเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างแกะยากนิดนึงมาให้เราช้าทุกคนคลิปนี้นะครับอยากให้ที่กี่ไลค์คอมเมนต์กันมาได้เลยคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายมาจุ่มพร้อมกัน นี่เราก็จัน อันนี้มาป้อนทุกคนครับมา